รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วค่ะ วันนี้ในรายการนะคะมีหลากหลายเรื่องราวน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวสารด้านการเกษตร การทำการเกษตรนะคะ เพื่อให้ได้เงินได้ทอง แล้วก็รวมถึงนวัตกรรมสมัยใหม่เทคโนโลยี และที่สำคัญเลยค่ะ นโยบายสำคัญสำคัญจากภาครัฐนะคะ มีมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ True Thailand ค่ะ กรมการข้าวนำคณะสื่อมวลชนสัญจร ศึกษาดูงานและประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าว ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจรปี 2568 เมื่อวันที่ 16-17 สิงหาคม 2568 กรมการข้าวได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ณ ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน และเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านป่าเปาอำเภอพานจังหวัดเชียงรายด้วยการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ซึ่งเป็นการดำเนินงานของกรมการข้าว ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าว ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจร ปี 2568 การศึกษาดูงานดังกล่าว มีเป้าหมายเพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ ผลการดำเนินงานตามโครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี และได้รับความรู้ความเข้าใจ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวด้วยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นนายธนานุวัฒน์ฟองจันทร์ประธานกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูลมีสมาชิก 38 รายจาก 38 ครัวเรือนรวมพื้นที่เพาะปลูกกว่า 1,037 ไร่เกษตรกรดำเนินการผลิตข้าวด้วยระบบอินทรีย์ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวโดยศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายเป็นเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศและน้ำแบบ IoT ในการวิเคราะห์และให้ปุ๋ยได้อย่างแม่นยำเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดรวมไปถึงการใช้สารอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการด้านเครื่องมือและเครื่องจักรกลลดต้นทุนการผลิตข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ศูนย์ข้าวชุมชนศรีดอนมูลยังนำนวัตกรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ข้าวและวัสดุเหลือใช้เช่นข้าวสุญญากาศฟางข้าวอัดก้อนกระดาษสาจากฟางก้อนเพาะเห็ดและอิฐฟางภายใต้แนวคิด Zero Waste ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนโดยไม่เหลือทิ้งด้านนางจันจิราเชื้อเมืองพานเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านป่าเปาเผยว่าเดิมกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านป่าเปาประสบปัญหาในการผลิตการตลาดและการขาดแคลนเครื่องจักรทางการเกษตรต่อมาได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดตั้งแต่ปี 2564 โดยได้รับรถเกี่ยวนวดข้าวขนาด 240 แรงม้าจำนวน 1 คันส่งผลให้สามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้อย่างมากอีกทั้งยังนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการผลิตโดยทางศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนนำเสนอให้ปรับเปลี่ยนแนวคิดด้านการทำนาโดยนำเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะเข้ามาใช้เช่นเครื่องจักรกลปรับระดับดินด้วยแสงเลเซอร์รถดำนา รวมไปถึงโดรนเพื่อการเกษตรสามารถใช้ในการหว่านปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดต้นทุนด้านแรงงานเพิ่มความแม่นยำในการกระจายปุ๋ยลดปริมาณการใช้ปุ๋ยซึ่งในการใช้ปุ๋ยแต่ละครั้งปกติจะใช้ปุ๋ยประมาณ 25 กิโลกรัมต่อไร่ปัจจุบันลดเหลือประมาณ 10 กิโลกรัมต่อไร่นอกจากนี้ยังมีเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศและน้ำแบบ IoT แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันช่วยรักษาระดับน้ำให้พอดีลดต้นทุนด้านการสูบน้ำทำให้ผลผลิตมีคุณภาพและได้มาตรฐานสูงขึ้นกลุ่มมีความเข้มแข็งและสมาชิกมีรายได้ที่มั่นคงสอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาอาชีพให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาวการจัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรของกรมการข้าวในครั้งนี้เป็นการเผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าวด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจรปี 2568 ซึ่งช่วยให้เกษตรกรทั้งในศูนย์ข้าวชุมชนและกลุ่มนาแปลงใหญ่สามารถยกระดับการผลิตข้าวด้วยการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีอัจฉริยะส่งผลให้ลดต้นทุนการผลิตข้าวเพิ่มผลผลิตพร้อมทั้งทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนตอบโจทย์การพัฒนาภาคการเกษตรไทยในอนาคต อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องราวดีๆ ไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมานะคะ มหาชนช็อตเด็ดรออยู่ค่ะ คณะผู้แทนการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นำโดยดร.เพิกเลิศวังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยและรักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเข้าพบอัครราชทูตไทยและทีมทูตเกษตรพาณิชย์ณกรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมเพื่อหารือยุทธศาสตร์การค้าผลักดันยางพาราไทยรวมถึงนวัตกรรมมอร์แกนิกลาเท็กซ์สู่ตลาดยุโรปโดยได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากหน่วยงานไทยในสหภาพยุโรปทั้งการประสานเชิงนโยบายการค้าการลงทุนการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ประกอบการในภูมิภาค
ในนามของการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยมันเป็นการทำที่ไม่ได้สูญเปล่า เราเนี่ยทำงานแบบมีเป้าหมายมาตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีที่ผ่านมา เรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับเรื่องของ Clean Product ซึ่งเป็นเรื่องที่เราพูดกันมาเป็นระยะเวลานานแต่เราไม่มีตลาดวันนี้ตลาดวิ่งมาหาเราพัฒนาสถาบันเกษตรกรตัวเกษตรกรรายย่อยให้สามารถทำยางออร์แกนิกเพื่อไป support ตัวของโนวายาและก็ทางมอร์แกนิกเพราะว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราฝันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เลื่อนลอยเป็นเรื่องที่สัมผัสได้จับต้องได้จริงการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ ที่เรามาในนามของการยางเนี่ยมาเปิดการขายให้กับสถาบันเกษตรกรและตัวเกษตรกรซึ่งเรา support ในการที่จะทำสินค้าออร์แกนิกซึ่งโลกนี้ เป็นเทรนด์ที่เขาต้องการหมดทั้งโลกนะครับเชื่อว่าครั้งนี้ ต่อยอดจากที่เรามาเนี่ยก็จะขยายผลไปสู่ พี่น้องเกษตรกรจำนวนมากขึ้นเพราะว่าโนวายาถือว่าใช้น้ำยางปีหนึ่งเนี่ยรวมถึงออร์แกนิกเนี่ย ปีหนึ่งหลักหมื่นตันนะครับแล้วเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับแล้วเทรนด์ของบริษัทเนี่ยก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ synthetic มันเป็นเรื่องออร์แกนิกล้วนๆเพราะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำแล้ว ไม่มีตลาดรองรับนอกจากมีตลาดรองรับแล้วยังมีมูลค่าที่สูงขึ้น
โดยความร่วมมือครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันยางพาราไทยสู่ตลาดยุโรปตอกย้ำศักยภาพไทยในฐานะผู้นำยางธรรมชาติโดยกยท.พร้อมจับมือทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับยางพาราไทยให้เป็นที่ยอมรับในเวทีการค้าสากลอย่างยั่งยืน
เฮ้ย จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงที่ 2 ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ เราเจอกันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทุกบ่ายวันอังคารประมาณบ่าย 3:20 น.ค่ะ กับเรื่องราวดีๆมากมายเลย วันนี้นะคะในช่วงนี้ค่ะ มีเรื่องราวน่าสนใจอีกแล้ว ทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นของเรา ทุ่มเทพลังแรงกายและแรงใจเดินทางทั่วไทยเลยค่ะ เพื่อจะเก็บเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม ไปตามชมกันได้ในช่วงของมหาชนช็อตเด็ดค่ะ
หลังจากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นี่ได้โครงการของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในการสร้างอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนกับของคลองดินแดง ก็หลังจากสร้างอ่างเก็บน้ำเรียบร้อยก็คือ เราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้มาได้ใช้น้ำที่อุดมสมบูรณ์ น้ำก็ไม่ท่วม แล้วก็เกษตรกรที่อยู่ใต้อ่างก็คือ กรมชลประทานได้ทำท่อส่งน้ำให้ ได้ใช้น้ำส่วนตรงนี้ไปใช้ในการเกษตรในการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก
ทางกรมชลประทานก็ประสานงานกันแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีครับกรมชลประทานก็ช่วยเหลือตลอดบางทีมันต้องมีท่อแตกท่อต้องซ่อมมั่งพอในกลุ่มโทรมาทางชลประทานก็เขาก็ไปซ่อมแซมให้เลยครับผม
ก่อนมีโครงการก็คือพื้นที่ในการปลูกผลไม้เนี่ยน้อย แต่พอมีโครงการปุ๊บเกษตรกรก็สามารถที่จะปลูกไม้ผลได้เยอะขึ้น โดยเฉพาะตอนนี้ก็คือทุเรียนที่เป็นพืชผลไม้เศรษฐกิจหลักอยู่ตอนนี้
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับดีกว่าเมื่อก่อนเยอะครับผมเพราะว่าน้ำมันสมบูรณ์ เมื่อก่อนน้ำขาดขาดหายหายแต่ตอนนี้น้ำสมบูรณ์ไม่มีขาดหายแล้วก็ผลผลิตก็ได้สูงคุณภาพทุเรียนก็ดีด้วย
ทุเรียน ขาดน้ำ จะไม่ได้เลย น้ำเยอะเกินก็ไม่ได้แต่ในเมื่อน้ำสมบูรณ์ เกษตรกรสามารถบริหารจัดการน้ำได้ดี คุณภาพของผลไม้ที่ออกมาก็ดี ราคาก็ได้สูงก็คือจะทำให้ เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ครับผม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะพักกันแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้ากระแสอินไซต์เรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวที่อยู่ในกระแส รอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
นี่คือผลกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าของเกษตรกรในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกที่ให้ผลผลิตกว่า 119,607 ไร่ ให้ผลผลิตราว 10,606 ตัน คิดเป็นผลผลิตเฉลี่ย 89 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งถือว่ายังต่ำกว่าความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ด้วยเหตุนี้เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้จัดงานกาแฟไทยเติบโตไปกับป่าสร้างคุณค่าให้โลกภายใต้โครงการส่งเสริมและสร้างการรับรู้การผลิตกาแฟภาคเหนือตลอดห่วงโซ่อาหารณองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตและยกระดับกาแฟไทยสู่มาตรฐานสากลมีเป้าหมายพัฒนาเกษตรกรกว่า 12,000 ครัวเรือนเข้าสู่ระบบกาแฟคุณภาพใน 3 ปีซึ่งจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญสู่การบรรลุเป้าหมาย 1,000 ไร่ในปี 2570 ให้เกิดกลไกสนับสนุนทางการผลิตการวิจัยการพัฒนาการตลาดและบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่อุปทานกาแฟอย่างยั่งยืน
กรมส่งเสริมก็เหมือนกันอยากให้ขับเคลื่อนกาแฟแบบโมเดลของกรมการข้าวนะครับก็ใช้เป็นศูนย์กาแฟชุมชนให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟเนี่ยจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนหน้าที่ของกรมส่งเสริมคือนอกจากอบรมก่อนที่จะไปถึงสู่ถึงการแปรรูปเมล็ดกาแฟก็อบรมให้พี่น้องเกษตรกรหาเมล็ดพันธุ์มาให้พอปลูกเสร็จปุ๊บคั่วก็คือเอาลงคั่วมาให้เอาลงสีมาให้แปรรูปก็จะมีพวกแพคเกจจิ้งนะครับผมอยากให้ครบรูปไปเลยแล้วก็สร้างแบรนด์คุยกับท่านสสเมื่อกี้ว่าไม่อยากให้พี่น้องแต่ละหมู่บ้านทำเป็นแท่งของตัวเองอยากให้เป็นจดวิสาหกิจชุมชนกลุ่มใหญ่อำนาจต่อรองกับรัฐบาลอำนาจต่อรองกับผู้ค้ามันก็จะเยอะขึ้นแล้วก็หน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องทั้งอบรมหาตลาดนะครับตลาดนำนี่ผมคิดว่าตลาดเรื่องของกาแฟเนี่ยยังมีอีกเยอะไม่แน่อนาคตข้างหน้าเชียงใหม่อาจจะเป็นคู่แข่งระดับต้นๆของเวียดนาม
สำหรับกิจกรรมภายในงานมีการสนับสนุนต้นกาแฟคุณภาพพันธุ์อาราบิก้ากว่า 66,900 ต้นพร้อมองค์ความรู้ตลอดห่วงโซ่อุปทานให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ด้วยซึ่งจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนขับเคลื่อนยกระดับกาแฟไทยร่วมกันโดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงที่ 3 ช่วงสุดท้ายปักหมุดจุดเกษตรแล้วค่ะคุณผู้ชมหลายท่านตามติดช่วงนี้กันเป็นประจำนะคะเพราะว่าเวลาที่มีอะไรที่เป็นกระแสเป็นเรื่องที่น่าสนใจรายการปักหมุดจุดเกษตรของเราไม่เคยพลาดค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมีเรื่องอะไรน่าสนใจและคุณผู้ชมของเรานะคะต้องตามต้องรู้กันบ้างติดตามได้ในกระแสอินไซต์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อิงกี้นิชาชัดเชเดชค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นั่นเอง และวันนี้ค่ะอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยในหัวข้อสปก.ก้าวหน้าภารกิจปฏิรูปที่ดินเพื่ออนาคตของเกษตรกรไทยค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยกับท่านเศรษฐเกียรติกระจ่างวงค่ะ ท่านเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอิงกี้ครับ
ก่อนอื่นนะคะอยากจะมาพูดคุยถึงโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรค่ะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยอยากทราบว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง แล้วก็ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาค่ะ มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างในทั้งเรื่องของปริมาณ แล้วก็คุณภาพของผลลัพธ์ต่อเกษตรกรค่ะ
สำหรับโครงการโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ ก็เกิดจากการที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ มุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ที่ตัวเองมีอย่างเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมีการสร้างอาชีพ สร้างรายได้จากผืนดินของตนเองที่ถือครองอยู่
ค่ะ
แล้วก็เร่งให้ประชาชนเนี่ยได้มีสิทธิในที่ดินอย่างมั่นคง แล้วก็สามารถนำเอกสารสิทธิ์ที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ต่อยอดเพื่อเข้าถึงแหล่งทุน แล้วก็ มีการพัฒนาพื้นที่ดินของตนเอง แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นครับ นโยบายเนี่ยได้สานต่อตั้งแต่อดีตท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินมาจนถึงท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับจนถึงปัจจุบันตั้งแต่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรยุคตั้งแต่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต่อเนื่องมาถึงศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์จนมาท่านอรรถกรศิริลัทธยากรนโยบายนี้ได้สานต่อเนื่องกันมาตลอด แล้วก็สปก.ก็มีหน้าที่ในการเร่งดำเนินการนะครับให้เกิดโฉนดเพื่อการเกษตรตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ตั้งแต่ปี 2566 มาจนถึงปี 2568 เนี่ยก็ประมาณ 17 ล้านไร่นะครับตอนนี้เราก็เร่งดำเนินการอยู่ครับเพราะว่าปริมาณค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็อยากจะเรียนว่าในความคืบหน้าณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราทำได้ประมาณ
ค่ะ
6.54 ล้านไร่ หรือคิดเป็นประมาณ 620,000 แปลง
อืม
นะครับในที่ดินเกษตรกรซึ่งเรามีเป้าอยู่ทั้งหมดประมาณ 1.52 ล้านแปลงหรือประมาณ 17 ล้านไร่ การเร่งดำเนินการของสปก.ในขณะนี้ก็เราเลยต้องมีการตั้งหน่วยเฉพาะกิจสำหรับการไปเร่งรัดในเรื่องของการรับคำขอ แล้วก็เร่งรัดในการจัดทำโฉนด ตั้งชื่อชุดทำงานว่า Aero Force ซึ่งอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริลัทธยากร ท่านก็ได้มาเปิดแล้วก็ kick off เรื่องของการรณรงค์เร่งรัดการออกโฉนดอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และตอนนี้หน่วย Aero Force ก็ออกไปปฏิบัติการแล้วในพื้นที่ 3 จังหวัดก็คืออุบลราชธานี นครราชสีมาแล้วก็สระแก้ว ซึ่งการดำเนินการเนี่ยก็จะพยายามให้ได้ตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้ให้ได้มากที่สุดครับทีนี้ถ้าพูดถึงประโยชน์เนี่ยผมขอเรียนว่า 1 เมื่อแปลงเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยจะเข้ามาถึงขอกู้กับกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับแล้วก็เรามีการทำ
อืม
MOU กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็คือธกส.นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ 2 คือว่าเดิมถ้าเป็นสปก. 4-01 เนี่ยกู้ได้ตามการประเมินของธนารักษ์ในที่ดินนะฮะได้แค่ 60% แต่ถ้าแปลงเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยจะกู้ได้ 80% ของมูลค่าตามที่ธนารักษ์ได้ประเมินนะครับเรื่องที่
ค่ะ
3 ก็สามารถไปกู้หรือไปเป็นเอกสารค้ำประกันกับสหกรณ์ที่มาทำ MOU กับสปก.เราเกษตรกรสามารถเอาเอกสารโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยไปเป็นหลักประกันกับสหกรณ์ได้ครับ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีการเร่งรัดการดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็มีการจัดตั้งทีมในการดำเนินการ
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงถ้าเกิดว่าเกษตรกรได้แปลงนะคะโฉนดก็จะสามารถได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆโดยเฉพาะกับสหกรณ์องค์กรต่างๆที่มี MOU ร่วมกับเรา
ครับ
ค่ะทีนี้อยากจะมาพูดถึงโครงการโฉนดต้นไม้แล้วก็โฉนดต้นยางพาราหน่อยค่ะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วก็ประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับเป็นอย่างไรคาดว่าจะมีผลกระทบในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้างค่ะ
ก็จะเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยทั้งโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางเราได้เคยทำการจัดงาน Kick Off ใหญ่ไปแล้วเมื่อ 14 พฤษภาคมปีนี้นะครับปี
ค่ะ
2568 ที่ผ่านมาโดยแจกโฉนดต้นไม้เนี่ยไปแล้วประมาณ 1,600 โฉนดด้วยกัน ตอนนี้เราเหมือนว่าเราแบ่งงานตาม MOU เนี่ยทางการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะช่วยเราในเรื่องของโฉนดต้นยาง
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีเกษตรกรที่อยู่ในเขตสปก.เนี่ยปลูกยางอยู่น่าจะประมาณ 10-11 ล้านไร่ ในส่วนของทางสปก.เองก็จะเร่งรัดในการออกโฉนดต้นไม้ตามที่บอกว่าประมาณ 350,000 ไร่นะครับตามเป้าหมายนะครับที่เป็นสวนป่า ซึ่งทั้งโฉนดต้นยางและโฉนดต้นไม้เนี่ยเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดินของพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ช่วยให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงแหล่งทุนตามที่ผมได้นำเรียนเป็นนิมิตหมายที่ดี
ค่ะ
แล้วก็จะไปพูดถึงเรื่องของเป้าหมายเรื่องของความยั่งยืนในการทำเกษตรด้วย ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะใช้ในการคำนวณเรื่องของคาร์บอนเครดิต แล้วก็สามารถลงทุนต่อยอดในตัวสินค้าด้านการเกษตรอื่นๆนะครับ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวเชื่อมโยงกับมาตรฐาน EUDR ของทางสหภาพยุโรปด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะคะในหลากหลายมิติทั้งในมุมของเกษตรกรเองรวมถึงในมุมของภาพใหญ่ของประเทศด้วยนะคะทีนี้เมื่อสักครู่นี้ท่านเศรษฐเกียรติได้พูดถึงเรื่องของการทำ
ครับ
MOU กับทางธกส.ค่ะว่าสามารถนำไปเป็นหลักประกันได้ทีนี้อยากจะทราบว่า ในการที่เราใช้เป็นหลักประกันเนี่ยนะคะจะสามารถช่วยยกระดับคุณภาพเศรษฐกิจของเหล่าเกษตรกรได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ที่ได้เรียนไปนะครับว่าอันเนี้ยถ้ามีโฉนดต้นไม้เข้ามาด้วยก็จะยิ่งมีถือว่าเป็นสินทรัพย์เพิ่มเกษตรกรก็จะลดปัญหาเรื่องการไปกู้หนี้นอกระบบก็จะช่วยเกษตรกรในทางหนึ่งแล้วก็เป็นการปลดล็อกทางการเงินที่เราพยายามทำกับพี่น้องเกษตรกรเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของมาตรฐาน EUDR นะครับก็กล่าวได้ว่าเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ความร่วมมือทางการเงินอย่างเดียวแต่เป็นการสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจตัวใหม่ให้กับประเทศนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรครับ
ค่ะก็ถือว่าสร้างสภาพคล่องให้กับเหล่าพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถสร้างให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นได้นอกจากนี้เนี่ยได้มีเสียงสะท้อนนะคะจากการลงพื้นที่เพื่อมีการติดตามรับฟังแก้ไขปัญหากับเหล่าเกษตรกรอยากทราบว่าพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยนะคะกังวลในประเด็นไหนแล้วทางสปก.เนี่ยมีแนวทางในการตอบสนองอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ประเด็นแรกก็ต้องยอมรับครับว่าเกษตรกรที่มายื่นขอเนี่ยมีปริมาณเยอะแล้วก็ทางสปก.เองก็ขาดบุคลากรหลายๆด้านเช่นช่างรังวัดนักกฎหมายต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้เป้าหมายที่จะต้องทำโฉนดเพื่อการเกษตรปีนี้ประมาณ 1,066,000 แปลงก็เลยจะต้องมีความล่าช้าตอนนี้เนี่ยก็เลยได้จัดชุดเฉพาะกิจที่เรียกว่า Aero Force เข้าไปช่วยเร่งรัดในการออกโฉนดมีการจัดจ้างพนักงานราชการอีกซึ่งเราเข้าใจถึงจิตใจพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะได้ที่ดินอยากจะได้โฉนดที่รอเราอยู่นะครับเราก็พยายามเร่งรัดเต็มที่และเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพครับบางจังหวัดเนี่ยผมได้รับรายงานว่าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะครับก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปรับคำขอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเร่งรัดในการออกโฉนดตอนนี้เราก็มีการฝึกอบรมครับหน่วยปฏิบัติการ Aero Force เนี่ยเพื่อทำการออกโฉนดฝึกดัดแปลงในการทำโฉนดเพื่อไปออกให้ทันกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับเรื่องของการต้องเร่งรัดในเรื่องของโฉนดเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับข้อร้องเรียนมาว่าแหล่งน้ำเนี่ยไม่เพียงพอนะครับสปก.ก็มี
ค่ะ
ใช้วิธีว่าเราไปลงนามความร่วมมือ MOU กับ 16 หน่วยงานบูรณาการนะครับเข้ามาช่วยในการจัดหาแหล่งน้ำในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่สปก.จะอยู่นอกเขตชลประทานนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงแหล่งน้ำตอนนี้ประมาณ 10 แห่งโดยสปก.เองนะครับแล้วก็ก่อสร้างฝายชะลอน้ำอีก 135 แห่งก็เป็นการแก้ปัญหาในเบื้องต้นไปก่อนและประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรซึ่งเราคงทราบว่าผลผลิตทางการเกษตรขณะปัจจุบันเนี่ยมีราคาตกต่ำสปก.ก็ได้สนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือให้เป็นสหกรณ์ในการให้จำหน่ายสินค้ามีการต่อรองกับพ่อค้าได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะทำ MOU กับภาครัฐเอกชนทั้งเรื่องสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเร่งรัดเพื่อให้เป้าหมายก็คือว่าให้เกษตรกรเนี่ยได้อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับสรุปก็คือปัญหาทุกอย่างทั้งที่ผมได้กล่าวเนี่ยสปก.ก็พยายามเร่งรัดดำเนินการแก้ไขกับพี่น้องเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ปัญหาในระยะยาวซึ่งเราพยายามแก้ไขอยู่ครับ
ค่ะก็ถือว่าได้รับฟังเสียงสะท้อนจากเหล่าพี่น้องเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังดำเนินการในการแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ
ครับ
อาจจะต้องใช้ในเรื่องของกำลังคน เรื่องของเวลา แล้วก็ความร่วมมือต่างๆอีกด้วย สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร แล้วก็โฉนดต้นไม้ในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินค่ะ
เรียนนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ท่านถือเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 นะครับมาเกินกว่า 5 ปีนะครับหรือเป็นคู่สมรสเป็นบุตรเป็นทายาทเป็นเครือญาติที่ร่วมทำประโยชน์กันมาในที่ดินนั้นเกินกว่า 5 ปีนะครับไม่ใช่เฉพาะตัวท่านเครือญาติบุตรคู่สมรสได้หมดนะครับท่านสามารถมายื่นขอโฉนดเพื่อการเกษตรจาก 4-01 นะครับแปลงเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้ 3 ช่องทางครับ 1 คือโดยมายื่นที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำจังหวัด 2 ท่านสามารถใช้หน่วยบริการเคลื่อนที่และสุดท้ายครับการใช้ศูนย์บริการประชาชนออนไลน์ซึ่งเราเปิดให้ยื่นคำขอผ่านทางระบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับก็เป็น 3 ช่องทางครับก็เอกสารที่ใช้ก็มีตัวสปก. 4-01 ที่ท่านถืออยู่แล้วก็บัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านถ้ากรณีที่ท่านการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้าท่านมีการเปลี่ยนชื่อสกุลเท่านั้นเองครับแล้วขอยืนยันเลยว่าการให้บริการนี้ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการให้บริการฟรีแก่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโครงการแบบนี้นะคะจากทางสปก.ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านเศรษฐเกียรติมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณอิงกี้ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มชัยพฤกษ์นะคะคุณผู้ชมการที่เราได้ออกนอกสถานที่ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยกว่าจะปลูกพืชผลทางด้านการเกษตรแล้วนำมาให้เรากินบริโภคกันได้โอ้โหยากเย็นมากๆเลยผักก็ถือว่ามีประโยชน์ดังนั้นวันนี้เรามามีสุขภาพดีด้วยการกินผักกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Amarin.